สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
น้องอยู่ไหน
น้องอยู่ร้านพิซซ่า
อยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่เซ็นทรัล
ที่ไหน
ก็ไม่ได้อยู่
ตอนนี้เรากำลัง
เย้อ่ะไหนไหนเอาใหม่ทำท่าดีใจสิ
เจ
เย้ ใครใครใครเป็นคนจ่าย น้องจ่ายไหม
ไป
จริงๆยิ้มต้อง
ไป
ใครจะจ่าย
เอ้
ใครจะจ่าย
ย คนนี้
อ้าว ฉันจ่ายเหรอ
ใช่
ยิ้มมันสั่ง
อ๋อ ฉันจ่ายแล้ว
เนี่ยเจ้าพิซซ่า
เกิดมันสั่ง
ไหนอันนี้อ๋ออันนี้เจ้าพิซซ่า น้ำยามาแล้ว
น้ำยาเบน
ไหนไหนชิมน้ำสิ
ถือไปดีๆเลย
อ่ะน้องน้องชิมน้ำให้ดูหน่อย
อำบน
อ่ะน้องชิมน้ำให้ดูก่อนอ่ะเร็วๆชิมน้ำก่อน เอาชิมน้ำ อร่อยไหมคะ รสชาติมันเป็นยังไง เอากล้องไปจับสิจะวางอันนี้ให้ถือกล้อง ถือกล้องสิ เออ ไปดำเนินรายการไปเอาให้พี่อ้วนหน่อย
กำลังดำน้ำอยู่นะ
เอาดำน้ำอยู่ เหรอ
ดำน้ำ
หันหันกล้องไปทางยายสิ
ดำน้ำอยู่นะ
เอา
มันนอกเข้าเมืองอามาทีนี้จะมาตกแต่งต่อ
หลอดมันแตกหรือเปล่าวะ
เราจะมาตกแต่ง
บ๊ายบายบ๊ายบายบอกเขาว่าเดี๋ยวกลับมาอีกตอนพิซซ่ามานะครับ
บายบายเดี๋ยวกลับตอนกินพิซซ่าครับ
เอาปิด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 กล้อง ปิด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 กล้องมือไปปิด ไม่ไม่ปิดตรงนี้นี่ เอามือปิดตรงนี้ปิด
นี่แตงโมอยู่นี่
เราจะใช้ไหม อ่าโอเคลืมเลย
ไปชิมดู
กินแตงโม
ชิม ชิมสิ
ชิมเลยชิมเลย
เอาเอาผักออกไหม
เอา
ไม่ต้องเอาผักออกเดี๋ยวเดี๋ยว
ชิมเลย
ไม่ต้องเอาออกก็ได้เอาไว้ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาน้องบ่ถึงยิ้ม
ตือดือตือดือ
รับโจ๊กอีกแล้ว เอานี่ชิมชิม ชิมไป มันจะกินเหรอ
เอาไอ เนี่ย
ก็เอาอะไร
พี่ชาไหนพี่ชา
เอาไปเล
โอ้โห
ย
ป้าว่าแล้ว
ไหนกินให้ดูหน่อย
ไม่
เอาชิม ว้าว
นี่แก้วแก้วแตงโมเอาไปแบบพูด
มันมุ้ยมองอะไรแล้วเนี่ย
ได้
กินให้ดูหน่อย พี่อ้นกินอะไร
ชาเดินชอบผิด
อืมโอ้โหอะไรวะ
สรุปแล้วน้องได้นั่งตรงกลาง
ใช่บอก เขาโหยโรยอันนั้นคือว่าโรยน่ะ
แล้วก็ไอตัวเล็ก
เฮ็ดด้วยอะไรเนี่ย
<laughs> กินสิ กินเข้าไป
ใช่บอก
อือหือ
อืม
อยากจับมันสิ ดูนะครับหนูจะกินให้ดูลองกิน
ยัง เรายังไม่อยู่
<laughs>
กินแบบนี้พวกอ่ะ
มันจะไฟเยอะแยะเลย
เอาทำไมถ้ากินเยอะสุดจะต้องเป็นคนจ่ายเหรอ
อ๋อจะกินเยอะสุดฉันเป็นคนจ่าย ใช่
เอา
<laughs>
เนี่ย
ขอกินเยอะสุดฉันจะเป็นคนจ่าย
อืม
ใครเป็นคนจ่ายชี้ดิ
ยำยำเต้ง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  คนเสื้อสีชมพู
มาไหมเอากล้องหันไปทางคนเสื้อสีชมพูเนี่ย นี่
คนนี้
คนนี้จ่าย
คนนี้จ่าย อยากกินน้ำอ่ะ
ยืนกิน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 
แต่ไม่รู้จะแกะ ไม่กิน
เอา
เอาดีแล้ว
เอาไป โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาอีก ตอนนี้น้องกำลังกินน้ำแตงโมนะคะแต่น้องไม่ถึง อือหืออร่อยไหม
อร่อย
Enjoy ไหมคะ
เป็นอย่างมาก
เป็นอย่างมาก โอเค น้องน้องขอกินก่อนนะครับ
อ๋อกินก่อนนะครับ
บ๊ายบายครับ
ปู่กับย่า
อ๋อ อร่อยไหม
อร่อย
น้องกินไปกี่ชิ้น
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มันกินอะไรไปบ้างไหนเล่าให้ฟัง
กินน้ำ
น้ำอะไร
กินพิซซ่าหนึ่งกินน้ำสอง
อ่ะลุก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 มาเดี๋ยวลุก
โอเค
ลุกลุกปะปะปะ
ไปไหน
กำลังไป
ไปไหน
สกูบิดี้ลูกบอล
ไปดีโรงพยาบาลที่ไหน
ที่
เดิน
ตู้ขี้
ไป
นั่น
เป็นยังไง
ไปเล่นในตัวดันนั้นดีกว่าเนี่ย
เอาเร็ว โอ้ยดันลูกมาลงมา โอ้ได้ตั้งห้าสิบเอ็ดเก่งจังเลย
มาแล้วนี่มาแล้วนี่
อันนั้นไหมโอ้โหสนุกไหมเมื่อกี้
สนุก
สนุก น้องเล่นอะไรไปบ้าง
ชุดบาสลง
ชุดบ้านลงเหรอ โอ้โห
เก่งจังเลย
ลงต้องลงแต่ไม่
เก่งมากเลย
กี่ลูก คนอะไรกลัวบันไดเลื่อน จะไปทำอะไร
ลงเองก็ได้นะลงลงเองได้ไหม
นั่นน่ะมันอยู่กับหมีภู
ลงได้ไหมลงได้ไหม
อ๋อจะไปถ่ายรูปกับหมีไหม
โอเครู้ว่าลงไม่ได้
มันอยู่กับหมี
กอดคอกอดคอกอดคอ
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้น
กอดคอ
อยู่ตรงไหน ได้อะไรบ้างยกมาให้ดูหน่อย
เนื้อเนี้ยมันเป็นใสๆมันจะมาทำให้มองไม่เห็น
อ๋อมามามาเดินมา
เนี่ยเขาตามมาแล้วเห็นปะ
มันจะล้มมันจะล้ม บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายนะครับ
เราจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ยกำลังจะกลับบ้านอย่างรวดเร็ว
โอเค
ใครเดินช้าจัง
มามามาสำหรับคลิปนี้
กี่องศาวันนี้
ไปแล้วนะครับ
จู
อุ้ย
จูอุ้ย
รีวิวรีวิว
ระเบิดเฮ้ยทำอะไร
รีวิว รีวิวสิ
ก็หอนนะวะก็บ่เคยขึ้นตอนแรกว่ายัง
ไหนเอามารีวิวสิ
ทำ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 
ทำทำ
ทำทำ ชิเบ
ไหนไหน
ชิเบ ได้ไททันทีวีแมนม
มันว่าจะ
อ๋อในท่านทีวีมา
า หลาทีวีแมน
ไปนี่เตรียมตัวให้พร้อมเด้อเรียนในท่านเด้อไปหอดเฮียนนี่ เรียนนั้นหันเด้อ เข้าใจอยู่บ่
อ๋อ
ไป
ย่าบอกว่าให้ซื้อก็คือซื้อ
ไหนเอามาดูสิ
อันนี้ว่ามันบอกว่าสิยัง
มีที่บ้านมาตัวหนึ่งยังได้อีกอยู่เนี่ย
ยังไม่มี เนี่ยดูมันมีกี่จอ
มันสิมีอยู่กี่จอ
เนี่ยมันมีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าจอ
ว้าว ไปไปไปปิดคลิปแล้ว
น้องมีแต่หนึ่งจอ
โอเค
ปิดคลิปแล้ว
แนวไหนมันจังหวัดสงกรานต์มาหนองกุ้มแนวไหนมันจังหวัดสงกรานต์เดี๋ยว
บอกก่อนนะเร็ว บ๊ายบายนะครับ
ไอ้อยากเล่นน้ำใจ
บาย
บ๊ายบาย
คานนะ ไอ้อยากเล่นน้ำเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณ